บอหูจากดอกความสัมบายหูจากแต่ไปเลี้ยงควายอยู่กลางทงพอปลาแดกกับปิงปลาดอกไ่ทงตอนลงทงลงทาไปหา,ยหายยอยู่หากินเูามีเวียรยังพัวดาเฮ็ดกูมีเรื่องให้มึงเฮ็ดเรื่องยังโปเจ็ดตามสุอย่างตามพนาสา กูมีเรื่องให้มึงไปเฮ็ดไปซื้อเบิ่งบบบเสียแหละว่ามันกำลังเฮ็ดธุกอียังเด๋ยวเดี๋ยวไปซื้อเนาะเอให้ Tô mà toàn nỉ quá Ôi bay này mì nhàn, qua mà lộn cũng đang khi nhuận thiệt sát Chấm nỉ lại,

มึงไปนั่งกับเขาทำไมมมียังเป็นงานจากกลมัวมาเล่นของที่คือต้องการคือยาแดงรอดไงมีบ้า่เมีเรื่องนี้ว่าต้องทำดูไว้ได้กูมีอยู่แล้วว่าแต่มึงจะเอาลายซ้ำคดญมึงมีเจ้าได้กูอาให้มดโอเค กองกูเอามาหาลองก่อนโอ oh, ้ขักๆนี่ของนีของนี้ด็กๆน่เลยเอาไำก่อนันกินโอเคทำให้คร <Okay. S 2> บเอีที่ได้าทำกินรวมกันไปหนึ่ ได้หลักฐานแล้วจะบอกพนากรวนาว่ศ2ปีศูนย์ได้เรื่องแล้วได้เรื่องว่าเชี่ยแหลกกับเชี่ยรมานัดเจอกัน

Uh, welcome to oh. Mr. Greenfield, Mr. Greenfeet, Mr. Van On oh. the mix. สบายดีจะได้เจอกันอีกแห่มาสบายดีเ <Lamborg> ย <hini> ี่ยบเลยคือส่คามดีเอามานะยูนี่เปิดโนคอมี กระจ้าจเอ้อย ier, มึงมาจับคนผิดซะแล้วมาจับคนผิดออกมาหรอออกไปก่อนทางชันเคยจะการเอง Hey wat een niet meer te doen. Jongens, jongens, jongens. Jongens, jongens. Jongens, jongens.